สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Sky Asher นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอนิเมะคุณภาพแนวต่างโลกและก็ดราม่านะครับ โดยอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่าขี้เถ้าในกริมกาแดนมายานะครับ หรือชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือ Hai To Gensou no Grimgar นะครับผม ต้องขอบอกเลยนะครับว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ real กับความเป็นจริงพอสมควรนะครับ โดยที่เราเนี่ยคิดไว้ว่าเรานั้นอยากที่จะไปอยู่ในโลกแฟนตาซี หรือแนวต่างโลกต่างๆนะครับ หรือว่าเราอยากที่จะกำเนิดขึ้นมาเป็นนักผจญภัยนะครับ ฝึกวิชาดาบมีคาถาเวทมนต์นะครับ สามารถออกเดินทางไปต่อสู้กับปีศาจต่างๆ ออกไปสู่โลกกว้างพบปะหน้าตากับคนใหม่ๆนะครับผมรวมถึงสังคมใหม่ๆ แล้วก็คอยช่วยเหลือผู้คน แล้วก็รวมถึงจัดการกับเหล่าปีศาจที่อยู่ต่างแดนนะครับ แม้ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นแค่เพียงความฝันนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้นั้นสามารถทำให้คุณมองโลกในความเป็นจริงได้มากขึ้นนะครับ คุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณได้เข้าไปอยู่ในโลกแฟนตาซีจริงๆเนี่ยทุกๆอย่างที่คุณต้องการหรือคุณฝันถึงนะครับว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งนะครับ มีตังซื้อชุดเกราะนะครับ มีเรียนวิชาดาบนะครับ ได้พบปะกับคนอื่นคนนี้ได้อยู่กับสังคมที่กว้างขึ้น มีเพื่อนพ้องมากมาย รวมถึง มีลูกน้องที่คอยร่วมเดินทางกัน รวมถึงสหายต่างๆนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงของโลกใบนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างเท่าที่ควรนะครับ หรือไม่ก็คุณอาจจะได้ช่วยอาณาจักรจากจอมมาร หรือว่าจริงๆแล้วคุณจะต้องใช้ชีวิตแบบทรหดไปวันๆเพื่อ ความอยู่รอดนะครับ แน่นอนครับ คำว่าความจนมันน่ากลัวใช้กับเรื่องนี้ได้อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อเรื่องคร่าวๆกันเลยนะครับผม โดยเริ่มต้นเรื่องมาเนี่ยจะเปิดฉากด้วยที่เหล่าตัวละครเอกอย่างฮารุฮิโร่และพวกพ้องอีกห้าคนนะครับกำลังต่อสู้กับ กอบลินอย่างดุเดือดนะครับ ซึ่งกอบลินเนี่ยเป็น monster ที่ขึ้นชื่อได้ว่าอ่อนแอที่สุดในโลกแฟนตาซีของเขานะครับ และทั้งหกคนนั้นก็ได้ต่อสู้กับเจ้ากอบลินพวกนี้แต่ทว่ากลับสู้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าขาดทั้งประสบการณ์การต่อสู้รวมถึงการคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็ความเป็นทีมเวิร์กทั้งหกคนนี้นะครับผมฮารุฮิโร่เนี่ยได้ตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนั้นอยู่ในสถานที่ปริศนานะครับ พร้อมกับผู้คนอีกหลายๆคนเลย ทุกๆคนในละแวกนั้นเนี่ยล้วนแล้วสูญเสียความทรงจำกันทุกอย่างยกเว้นชื่อของตัวเองครับผม และหนึ่งในนั้นก็ได้รวบรวมคนที่ มีความสามารถพอจะใช้เป็นประโยชน์ได้ แล้วก็ออกเดินทางกันไปก่อนนะครับ จนเลยเหลือพวกฮารุฮิโร่นะครับ ทั้งหกคนรวมกันแล้วนะครับ กลายเป็นการรวมตัวของกลุ่มคนจำนวนหกคนเนี่ยที่อยู่ปาร์ตี้กันครับ กลายเป็นว่าทั้งหกคนนี้คือกลุ่มคนที่ไม่ได้เรื่องที่สุดนะครับ หลังจากที่ถูกทิ้งไว้ทั้งหกคนนะครับ ทั้งหกคนนี้เนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่รวมกันเป็นปาร์ตี้หนึ่งเดียวกัน แล้วก็เข้าไปฝึกฝนตามกิลด์ต่างๆครับ เพื่อที่จะได้เป็นทหารอาสาคอยจัดการกับ monster นะครับ โดยมีของรางวัลจากการทำภารกิจที่จัดการ monster เนี่ยได้เป็นเงินนะครับ ซึ่งไอ้เงินเนี้ยเนี่ยมันสามารถประทังชีวิตให้พวกเขามีชีวิตอยู่กันต่อได้ คือมัน สามารถใช้ซื้ออุปกรณ์ทั้งเสื้อชุดเกราะรวมถึงกับข้าวแล้วก็อาหารนะครับเพื่อที่จะอยู่ได้ไปวันๆเพื่ออยู่รอดในแต่ละวันได้นะครับ แต่ว่านอกจากที่พวกเขาจะเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยกอบลินเองก็มีชีวิตเหมือนกันครับ แล้วความรู้สึกที่ว่าเราอยากมีชีวิตอยู่ต่อเราไม่อยากตายนะครับแล้วถ้าเราไม่อยากตายล่ะ เราก็ต้องต่อสู้นะครับในสนามรบนั่น คือเราต้องสู้อย่างเดียว คือคติประจำใจตอนนั้นของพวกเขาเนี่ยเราก็ต้องคิดเหมือนกันนะครับว่า ถ้าเราไม่ฆ่าเราก็จะถูกฆ่าเองนะครับ ไม่ว่าใครนะครับก็อยากมีชีวิตรอดด้วยกันหมดทั้งนั้นเลยนะครับการเอาตัวรอดในโลกที่นี่เหมือนกันครับ ก็จำเป็นจะต้องหยิบอาวุธที่อยู่ในมือของคุณขึ้นมานะครับเพื่อลุกขึ้นสู้เท่านั้นนะครับ ราวกับว่าพวกฮารุฮิโร่แล้วก็พรรคพวกอีกห้าคนเนี่ยรวมเป็นหกคนแล้วก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหารของโลกใบนี้ขึ้นมาโดยสมบูรณ์เลย ถึงแม้ว่าธีมของเนื้อเรื่องขี้เถ้าในกริมการ์แดนมายานะครับมันจะให้ความรู้สึกที่คล้ายกับการ์ตูนเรื่องนึงครับที่มีชื่อว่าเกตหน่วยรบตะลุยโลกต่างมิตินะครับ ในมุมที่สะท้อนความโหดร้ายของโลกแฟนตาซีที่หลายๆคนเนี่ยจินตนาการเอาไว้แบบสวยงามเลยนะว่าเป็นแฟนตาซีแนวโลกสวยนะ ใช้มุมมองที่แตกต่างกันออกไปครับ โดยที่ขี้เถ้าในกริมการ์แดนมายานะครับจะพูดถึงการเอาตัวรอดเป็นหลักเลยนะครับโดยใช้คำว่าเกมมาเสริมนะครับ ขอย้ำนะครับว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวต่างโลกที่ใช้คำว่าเกมได้น้อยกว่าต่างโลกอื่นๆนะครับผมในขณะที่อนิเมะเรื่องเกตครับมันจะเน้นไปที่สงครามแล้วก็การเมืองซะมากกว่านะครับมีความสมจริงมากกว่าขี้เถ้าในกริมการ์แดนมายานะครับเพราะว่าไม่ได้โฟกัสที่ธีมหลักที่เป็นในเรื่องของเกมเหมือนกับเรื่องนี้นะครับแต่แม้ว่าเรื่องนี้ขี้เถ้าในกริมการ์แดนมายาครับจะใช้ธีมหลัก เป็นเรื่องของเกมนะโดยที่มีการแบ่งคลาสแล้วก็ skill เข้ามาเกี่ยวข้องครับแต่ว่า ทุกๆอย่างเนี่ยมันก็ดูให้เป็นความสมจริง มากๆเลยค่อนข้างที่จะ real พอสมควรนะเพราะว่าเนื่องจากว่า แรกเริ่มมาเนี้ยแหละเรามีปาร์ตี้กับคนไม่รู้จักอีกห้าคนนะแล้วเราก็ตั้งปาร์ตี้กันไปสู้กับ monster นะโดยที่เราไม่มีความสามารถอะไรเลย เรามีแค่อาวุธธรรมดาโง่ๆอย่างเดียวแล้วก็มีแค่กลุ่มคนที่อยู่กันเป็นกระจุกกันแล้วก็ไปลุมไปตี monster นะครับผมโดยที่เราไม่มีทักษะการต่อสู้แล้วก็ไร้ซึ่งทีมเวิร์กนะครับ โดยหนังเนี่ยมันจะโฟกัสไปที่การเติบโตของตัวละครแต่ละคนนะครับว่ามีความเป็นมายังไงและพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นได้จากอะไรแล้วก็แข็งแกร่งกันเพราะอะไรนะครับจากเดิมทีเนี่ยพวกฮารุฮิโร่แล้วก็พรรคพวกอีกห้าคนนะครับก็แค่ลุม monster ที่เป็นกอบลินหนึ่งตัวนะครับ ก็คือล้อหมดแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับแต่เนื่องจากเวลาผ่านไปนะพวกเขาสามารถเรียนรู้ทักษะการต่อสู้การเคลื่อนไหวของเจ้าพวกกอบลินโดยการจดจำเนื่องจากไปต่อสู้ซ้ำๆนะครับ จากตอนแรกที่เราต้องหกลุมหนึ่งฮะกลายเป็นว่าเราสามารถเริ่มจัดการได้ทีละตัวสองตัวในตอนหนึ่งวัน ในขณะที่พวกเขากำลังค่อยๆเก่งขึ้นนั้น พวกเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าโลกความเป็นจริงเข้ามาเอี่ยวด้วย แม้ว่าจะใช้ว่าเป็นเกมแนวต่างโลกนะครับ พวกเขาทั้งหกคนนั้นก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงและก็ความลำบาก รวมถึงการต่อสู้ด้วยครับ และแน่นอนความตายนั้นก็เป็นของจริงด้วย เพราะว่าถ้าสิ่งที่เรียกว่าเกมนั้น ตาย ก็คือตัวเราตายจากโลกในเกม เพียงแค่เราตายจากจุดนั้น แล้วก็รอระบบโหลดไม่กี่วินาทีนะครับ เราก็จะกลับมาที่จุด save จุดจุดนั้นที่เราตายอยู่ แต่ถ้าว่าในโลกแห่งนี้นะครับ ความตายก็คือเรื่องจริง เมื่อตายแล้ว ชีวิตจริงๆนั้นก็คือเราก็ตายเลย โดยสิ่งที่น่าสนใจจากอนิเมะนี้นะครับ เหมือนว่าอนิเมะนี้เนี่ยจะใช้เทคนิคสีน้ำวาดทั้งหมดเลยนะครับ ชวนทำให้เรารู้สึกดูสวยงามแปลกตาไปจากเรื่องอื่นๆที่เป็นแนวต่างโลกนะครับ แล้วก็จังหวะ รวมถึงลำดับภาพก็ให้ความรู้สึกว่าผ่อนคลาย แล้วก็การใช้เสียงประกอบเพลง หรือว่าเพลงประกอบนั่นแหละครับ เหมาะกันเป๊ะๆเลยนะครับ รวมถึงฉากต่อสู้นะครับว่า บางครั้งมันก็ดูเคลื่อนไหวแปลกๆนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยลื่นไหลอย่างเท่าที่ควรนะ แต่ว่าลำดับการวางฉาก รวมถึงเสียง sound ประกอบที่ผมได้บอกไปก็ ค่อนข้างเข้ากันเลยพอดี รวมถึงฉากแอคชั่นนะครับ แต่เราก็จะเห็นภาพกลยุทธ์ในการต่อสู้ต่างๆได้อย่างชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธประชิดหรือการใช้เวทมนต์นะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นการเติบโตของเหล่าตัวละครนั้นที่ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ มีทักษะมากขึ้นเรื่อยๆ และรวมถึงความเป็นทีมเวิร์กนะครับผม มาถึงจุดๆนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำตัวละครต่างๆ รวมถึงคลาสที่พวกเขาได้รับมาจากในโลกกิมกาแดนมายานี้กันนะครับ ฮารุฮิโร่นะครับ ซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องนี้นั่นเองครับ ฮารุฮิโร่เนี่ยได้รับอาชีพโจรครับ เป็นอาชีพโจร โมกุโซนะครับ เป็นอาชีพนักรบนะครับผม รันตะครับ เป็น คลาสอัศวินดำนะครับ ยูเมะเป็นนักล่า หรือคือ hunter นั่นเองครับ ชิโฮรุเป็นนักเวทครับ และคนสุดท้ายมานาโตะเป็นพระนะครับผม ทุกๆคนเนี่ยมีคลาสที่แตกต่างกันออกไปครับ โดยฮารุฮิโร่เนี่ยจะเป็นแนวการซุ่มโจมตีนะครับ ใช้ทำการ stealth นั่นคือการลักลอบสังหารนั่นเอง ส่วนโมกุโซเนี่ยเป็นนักรบ ในที่นี้เนี่ยนักรบเนี่ยเอาจะค่อนข้างไปที่เป็น ตัวที่มีความสามารถทางด้านพละกำลังนะครับ รวมถึงสามารถยืนแท้งให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ส่วนรันตะครับที่ได้คลาสอัศวินดำมา อัศวินดำในโลกของกิมกาเนี่ยก็คือเป็นนักรบที่สามารถใช้พลังเวทผสมได้นะครับ ก็คือเขาจะเป็นนักรบเหมือนกับโมกุโซครับ แต่เขาสามารถใช้เวทมนต์ประเภทความมืดนะครับ จึงได้ คลาสอัศวินดำนี้มานะครับผม ยูเมะครับเป็นนักล่าหรือที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ hunter ครับ hunter ในโลกของเกมหรือแนวต่างโลกทั่วๆไปก็จะเป็นอาชีพที่ใช้ธนูนะครับแล้วก็ความว่องไวเป็นเลิศนะครับยูเมะก็เหมือนกันครับใช้ธนูเป็นอาวุธนะครับต่อมานะครับชิโฮรุนะครับเป็นนักเวทนักเวทของชิโฮรุเนี่ยในช่วงแรกๆครับชิโฮรุนั้นจะยังไม่ค่อยชำนาญในการไล่เวทมนต์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกๆคนได้ดูและติดตามต่อไปเรื่อยนะครับ คุณจะรู้เองครับว่าชิโฮรุนั้นสามารถใช้เวทได้หลากหลายมากขึ้นรวมถึง ใช้เวทมนต์ได้หลายธาตุนะครับและคนสุดท้ายนะครับมานาโตะที่เป็นอาชีพพระนะครับ อาชีพพระใน โลกของกิมกาเนี่ยก็คือ เป็นตัวที่คอย support นะครับผมว่าง่ายก็คือ healer นั่นเอง healer ก็คือผู้ที่คอยฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่อยู่แนวหลังสุดนะครับพวกเราจะต้องคอยป้องกัน มานาโตะนะครับที่เป็นอาชีพพระนะครับ ให้พวกเราได้ต่อสู้กับ monster ต่างๆนะครับพอเลือดเราเสียหายอย่างมากเราก็จะให้อาชีพพระเนี่ยเป็นคนที่คอยฟื้นฟูพลังชีวิตให้เรานั่นเองนะครับผมเนื่องจากการ์ตูนเรื่องนี้นั้นเป็นการ์ตูนแนวต่างโลกแฟนตาซีรวมถึงดราม่านะครับแม้ว่าจะมีฉากต่างๆที่ดูเหมือนเป็นความทรหดของพรรคพวกของฮารุฮิโร่นะครับว่าพวกเขาจะต้องผ่านอะไรมาบ้างและกว่าจะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นได้นะครับไม่ใช่แค่ว่ามีประสบการณ์จากการ สู้ monster ซ้ำๆและบ่อยครั้งเรื่อยๆและผสมกับความเป็นทีมเวิร์กนะครับ แต่สิ่งที่เป็นหัวใจหลักของอนิเมะเรื่องนี้นั่นก็คือการสูญเสียนะครับผม การสูญเสียเนี่ยมันก็คือฉากเศร้าดีๆนี่ครับเพราะว่าฉากเศร้าเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดความโศกเศร้าของตัวละครที่สูญเสียพวกพ้องได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับแล้วมันก็หนักหน่วงพอสมควรเลย แต่ว่ามันก็จะซึมลึกเข้าไปในความรู้สึกของคุณได้เลยนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้าเรา มาอยู่กับคนที่แปลกหน้าไม่รู้จักนะครับแต่ว่าพวกเราก็ได้ตัดสินใจที่จะลงเรือลำเดียวกันนะฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันแล้ววันหนึ่งเนี่ย การสูญเสียนั้นมันได้เกิดขึ้นมานะครับทำให้เราคิดอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ การสูญเสียนะครับถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างจะจบสิ้นลงแล้วนะครับแต่ คำว่าการสูญเสียเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่า ว่าง่ายคือการสูญเสียเนี่ยมันทำให้พวกฮารุฮิโร่เนี่ยได้เรียนรู้และก็เติบโตขึ้นเป็นปาร์ตี้ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่มีใครจะต้องตายหรือสูญเสียต่อไปอีกครั้งที่สองนะครับ ภาระที่แบกรับเนี่ยของผู้ตายเนี่ยก็ได้ถูกโอนย้ายเข้ามาอยู่ในผู้ชีวิตที่ยังเหลือรอดอีกทั้งห้าคนนะครับผมทำให้ได้เกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการที่จะอยู่รอดการที่ต้องต่อสู้การที่ต้องแข็งแกร่งขึ้นไปนะครับรวมไปถึงการที่เราได้พบปะ พบเจอกับคนหน้าตาใหม่ๆสังคมใหม่ๆนะครับเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากับคนที่ไม่คุ้นเคยนะครับรู้จักการเปิดใจนะครับรู้จักการเปลี่ยนตัวเองนะครับผมทั้งหมดนี้เนี่ย อาจกล่าวไม่ได้หากไม่เกิดการสูญเสียนะครับผมนี่แหละครับคืออนิเมะที่มีชื่อว่าขี้เถ้ากริมการในแดนมายา ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการ์ตูนที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับหรือก็คือขี้เถ้าในกริมกาแดนมายานะครับหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือ Hai To Gensou no Grimgar นะครับเรื่องนี้นี่ผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าเป็นแนวต่างโลกแนวเอ่อดราม่านะครับชั้นดีเลยนะครับผมใครที่แนวแฟนตาซีแล้วก็อยากให้มันมีอะไรที่มันตึงเครียดตึงเครียดหน่อยนะให้ดูมีน้ำหนักขึ้นมาหน่อยก็แนะนำเรื่องนี้นะครับเป็นอนิเมะปี สองพันสิบหก นะครับนี่ก็ผ่านมา สี่ ปีได้แล้วฮะแต่ สี่ ปีนี้ก็ยังคงความขลังอยู่นะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปดูกันครับรู้จักเปิดใจการปวดตับนะมันไม่ได้ปวดตับอย่างที่คิดนะ สำหรับใครที่คิดว่าปวดตับนะ สำหรับใครที่ ยังไม่ดูผมก็แนะนำนะครับลองเปิดใจดูกันหน่อยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วหรืออยากพูดคุยนะก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะไว้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กับช่องผม Sky Asher ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและก็ คอนเทนต์ต่างๆจากช่องของผม Sky Asher นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ